ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปนี้นะครับกับผม B and S อยากจะนำเสนอร้านขาย ไอ ดี เกมดีๆ เอามาฝากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ฟีฟ่า หรือว่าจะเป็น ไอ ดี เกมของ อาร์ โอ วี นะครับผมมีบริการหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดีนะครับผมประวัติการซื้อขายยาวนาน สนใจสามารถเข้าไปทักแอดมินฟรินได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ หรือทางเฟซส่วนตัวของแอดมินฟรินนะครับ รายละเอียดสามารถคลิกดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตอน stat ตำนานบวกห้ากันหน่อยดีกว่าว่า ตัวที่เราจะได้ลองมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ดูจากคนแรกเลยแล้วกันธีรศิลป์นะ ถ้าเป็นบวกห้า stat จะประมาณนี้ครับ อืม เอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ คือสองเท้าอ่ะ มันได้ มัน มัน มันอาจจะบางครับ ถามว่าบางไหมมันอาจจะบางแหละ แต่ แต่ได้สองเท้า ยิงคม วิ่งเร็ว ใช้ได้อยู่นะ มันเล่นจริงอาจจะดีอยู่นะ แต่ค่าเปิดบอลไม่ดีเลย <laughs> ติดอย่างเดียว ค่าความเร็ว ขอดู stat กองหน้าแล้วกัน แข็งแกร่ง แปดสิบเจ็ด speed ต้น เก้าสิบสี่ ความเร็ว หนึ่งร้อยห้า อันนี้เวลหนึ่งนะ เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสอง ควบคุมบอล หนึ่งร้อยสอง ส่งสั้น เก้าสิบเอ็ด จบสกอร์ หนึ่งร้อยหก เลเวลห้าก็บวกขึ้นไปอีกสี่นะครับ ถือว่า stat เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าบวกห้าเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ ได้อยู่ ตัวแรกครับธีรศิลป์นะ อาจจะมี มี มี power header ด้วยว่ะ เพิ่งสังเกต เอาเรื่องอยู่ มีคิดเอาอ่ะเป็นกองหน้ามันมี finishing shot กับ power header ก็คือครบแล้วเว้ย ที่กองหน้ามันต้องมีเว้ย โอ้โห ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบสอง speed ต้น หนึ่งร้อยแปด จบสกอร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โอ้โห เอาเรื่องนะเว้ย สองเท้าอ่ะ ชอบตรงที่สองเท้าทุกคนเลยเนี่ย มีลูกยิงชิป พลังแฝง มีเตะไซก้อย แล้วก็ speed dribbler มอยการเอาไป เขาเรียกอะไรกระชากนะ ดีทุกอย่างยกเว้นการเปิดบอลเช่นเคยนะครับ สุชาว อุ้ย สุชาวได้ได้อยู่นะ long shot taker กุลิตกุลิตเมืองไทย แต่ซ้ายซ้ายห้าขวาสามนะครับ ไม่สองเท้านะ ไม่สองเท้า กิติศักดิ์เมื่อกี้ ยังไม่ดูนะ สี่ห้าครับ มี speed dribbler มีไว้เปิดบอลใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเอาไปเป็นตัวเปิดแล้วกัน มี finishing shot มี long shot taker ครับ เดี๋ยวเราไปดูใน stat ในทีมตอนใส่เรียบร้อยดีกว่า ตะวันนะครับ เออร์ลี่คอร์สว่ะ เฮ้ย เอาตะวันเป็นตัวเปิดเนี่ย ดีสุดแล้ว เย็ดแค่มาดิเทเลสินมาที่ กิติศักดิ์ใจมาลินเดเลิฟ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมลินเดเลิฟกูเป็นแบ็คเนี่ย ตะวัน ตะวันไปที่ปิยพงศ์กลับมาตะวันครับโอ้ยแต่ผมแว็บแรกที่ผมจับอะผมรู้สึกได้เลยตัวแม่งคล่องมากอะยองยิงดิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปิยพงศ์ว่ะ เฮ้ยปิยพงศ์ว่ะ ยิงยังคม แบ็คควายมาที่ไบยี่ สุเชา เมื่อนักเตะไทยต้องมาผสมผสานกับแมนยูธีรศิลป์เชี่ยเร็วจัด รู้สึกเร็วจนแบบคล่องจนแบบต้องคุมอะ <laughs> ธีรศิลป์ยิงหักข้อสองศูนย์ ดูดิ เย็ดเคกิติศักดิ์กิติศักดิ์เสนาเมืองโอ้โหเสนาเมืองไม่ผ่านฟันได เอาไหม นี่ขยัน ขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัยลุงมาคนได้บอกไว้ไป กิติศักดิ์ยิงลูกนี้ อาลีทรงเซฟไม่ได้ โอ้โห ธีรศิลป์ ลบไปหนึ่งธีรศิลป์ลบไปสอง ยิง กิติศักดิ์เสนาเมือง ซิโก้ซิโก้หลอกหนึ่งซิโก้หลอกสองซิโก้หลอกสามหลอกแม่งทั้งหมดอะ สุชาวเปิดลูกนี้มากิติศักดิ์มงหลุดกรอบไป ยิงให้ดูเลยยิงโชว์ยิงโชว์ให้เด็กมันดูเป็นยังไงโอ้โห นี่กูกดปรับปุ่มผิดเลยเนี่ย ยิงโชว์ให้เด็กมันดูนี่ตะวัน ตะวันยิงโชว์ให้เด็กมันดู gameplay ผมรู้สึกไม่เปลี่ยนนะรู้สึกเหมือนเดิมเลย gameplay ปิยพงศ์ ปิยพงศ์มาลูกนี้ยังไงสุชาวสุชาวเท้าซ้ายสุชาวเท้าซ้ายรออะไรล่ะ รออะไรล่ะชอมาที่ตะวันปิยพงศ์ ปิยพงศ์ไปกิติศักดิ์ย้อนมาสุชาวห้าตำนานต้องเล่นกัน กิติศักดิ์มาแทงไปลูกนี้ปิยพงศ์หลุดปิยพงศ์หลุดอัดเต็มข้อนี่รออะไรอ่ะ ดูหน้าหน่อยดิดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยโอ้โห ไม่ซูมหน้าให้กูด้วยเนี่ย ปิยพงศ์หน้าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ เหมือนไหมไอ้เหมือนอยู่เหมือนอยู่สมัยตุ๊กพี่ตุ๊กแกหนุ่มๆได้อยู่พอได้อยู่ แม็กควายกลับมาบิสก้า ตะวัน สุชาว นี่กูอยู่ในยุคที่นักเตะไทยต้องแบกนักเตะแมนยูไปปิยพงศ์ปิยพงศ์รออะไรล่ะปิยพงศ์ แต่ผมชอบผมชอบ ปิยพงศ์มากว่ะยิงคมมาก ปันนักเตะไทยครับ ตะวัน ตะวันซีดานเทิร์น ตะวันโอ้โหโดนเตะ ตะวันเอาคืน เร็วเร็วมากเร็วทุกตัว ไปยิงลูกนี้เฉียบคม ธีรศิลป์แดงดา